สวัสดีครับ เจ้าสวนปาล์มที่รักทุกคนครับ วันนี้ผมพิเชษฐ์ พรมดวงอดีตนายกบริหารส่วนตำบลชะม่วงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ได้มาในสวนปาล์มนะครับได้ เก็บภาพ ต้นปาล์มตอนนี้ครับจะเห็นว่า ไม่ช่วยเลยครับเราจะเห็นว่าถ้าภาพตอนนี้ครับ เหมือนกับไม่เคยมีตะไลเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ย จะเห็นว่าโฉตัวเมียนี่ออกมาซ่องข้ามโฉครับออกมาซ่องข้ามโฉนี่ตาเห็นกับสภาพตอนนี้กับก็ไม่ไม่ช่วยกับแต่ว่าหลังจากที่ผมได้จ่ายปุ๋ยจิวเพนมาเนี่ย โฉที่ออกไม่มาเนี่ย จะเป็นโฉตัวเมียกับประมาณช่องข้ามโฉอันนี้ก็ช่องข้ามโฉก็บายใจแล้วครับหลังจากที่มันไม่เคยติดโฉมานี่ครับเนี่ยถ้าเห็นกับเนี่ยช่องข้ามโฉนี่ติดแน่นอนนะครับเอ็นเป็นโฉตัวเมีย ก็เรามีความภาคภูมิใจว่าหลังจากที่มันเนี่ย ไม่เป็นตัวเมียมานานแต่วันนี้มันก็กลับมาเป็นตัวเมียครับ อีกตอนนึงกับตอนไกลๆตอนชุดนู้นนะครับตอนมุมชุดกับระว่างตอนนั้นนะติดริมหน้าเลยตอนนั้น เดี๋ยวถ้าเอ็นว่ามันเป็นต้นเล่แต่ไกลกับต้นก็ไม่ช่วยครับตอนก็ไม่ช่วย ตอนนั้นติดกับริมหน้าริมคันหน้า นะครับเดี๋ยวถ้าเอ็นว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นนี่ผมเดินเล่ๆเดียว มีประมาณสัก สิบโฉได้ ประมาณสิบโฉได้แต่ถ้าเล่ตอนแล้วไม่น่าเลย ตอนไม่ช่วยเลยแต่ว่ามันก็มี มันก็มีโฉตัวเมียมาไล่โฉกับเดี๋ยวถ้าเอ็นจัดชัดครับ ส่งตอนเดียวฮะว่า เดี๋ยวว่าว่านายกถ้าจะบอกตอนที่ช่วยช่วยดกดกไอ้เล่นะครับไอ้นี่ไอ้เอ็นกับไอ้เอ็นเลยเนี่ยอยู่ริมหน้าตอนเนี้ยไม่ค่อยมีตะไล นะครับไม่ค่อยมีตะไลใจเอ็นว่าเนี้ยสภาพตอนเนี้ยถ้าคนถ้าคนปลูกปาล์มจะรู้ว่าตอนเนี้ยไม่ค่อยมีไร่แน่นอนแหละ แหล่ตอนนะ ตอนก็ไม่เป็นตรงผมแต่ว่าโฉที่ออกมา หนึ่งสอง สาม นะครับออกมาไม่นะครับ สาม สี่นี่ไม่เลยทดๆเลยครับสี่ ห้าประมาณอกเจ็ดโฉครับ หกเจ็ดโฉถ้าภาพต้นบันนี้นี่ครับอกโฉตัวเมียมาเจ็ดโฉนี่เจ้ากองส่วนกระบายใจเลยครับเจ้ากองส่วนกระบายใจ นะครับอันนี้เก็บภาพมาเห็นครับเก็บภาพมาเห็นหลังจากผมได้จ่ายปุ๋ยกี่เพลนมาประมาณสี่สิบห้าวัน ตอนนี้วันมาใส่ปุ๋ยครั้งแรกนี่ครับไม่มีทลายเลยครับ ทลายมีมีน้อยมากแต่พี่น้องเห็นแล้วครับเนี่ยเละแต่ครับ เละแต่กับบริการแทงแต่แรกมีมีรอยการแทงทลายมากมาย แต่จะไม่มีเลยครับแต่วันนี้เห็นเลยครับเห็นว่า มีโฉตัวเมียเกิดขึ้นครับ ปาล์มของผมนี่ครับปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้จ่ายปุ๋ย เคมีครับได้จ่ายปุ๋ยชีวภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับผมนี่เป็นคนชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้ได้เตมาไม่ผมจะตลกหมดเลยครับแล้วก็มาประทับใจ ปุ๋ยกิวเพลนครับประทับส่งตอนที่สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับสภาพไม่ค่อยสมบูรณ์แต่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อันนี้เห็นกันชัดๆครับ นะครับครับ วันนี้ปป้าเพียงแค่นี้ครับผมยึดมั่นและก็เชื่อแล้วและกับว่าปุ๋ยกิวเพลนเนี่ยเป็นปุ๋ยที่สามารถ เปลี่ยนแปลงและก็สามารถเพิ่มรายได้ครับผมได้ครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเดินเที่ยวในสวนปาล์มนะครับ หลังจากเมื่อวานได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไป เมื่อวานก็ได้หนึ่งตันกว่าๆกับหนึ่งตันสองร้อยโลนะครับพันสองร้อยกิโล เมื่อวานราคาเจ็ดบาทแปดสิบ ส่วนแปลงนี้นะครับเป็นแปลงของผมเองนะครับอยู่ที่จังหวัดพัทลุง และก็เป็นเรื่องที่แปลกกับเมื่อวาน ผมเวลาปาล์มขึ้นรถแล้วเนี่ยก็ผมขาดการไม่ก่อยพิษกับ ขาดการไม่ก่อยพิษเรื่องว่า อีได้สักกี่กิโล แต่เมื่อวานเนี่ยครับพอว่าไปถึงพอว่า ขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับขึ้นรถเสร็จแล้วก็ขาดการว่าน่าจะไม่เกินเก้าร้อยกิโลนะครับน่าจะไม่เกินเก้าร้อยกิโล แต่ผลปรากฏว่าพอไปขึ้นตาฉางเป็นหนึ่งพัน สองร้อยกิโลครับ ขาดการพิษไปผมคิดว่าเอาตะ เราขาดการอาจจะต่ำไปแต่ว่าผมว่าผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะตรง ไม่เกินหนึ่งพันกิโลนะครับเมื่อวานมันก็เกินกับแล้วก็พอ เด็กเตล้าน เอารถโอ้ลงจากรถ เด็กว่าป้ามต้นลูกแน่นน้ำหนักดีจังนะครับอันนี้ก็ผมก็เอะอดยิ้มครับอดยิ้มไม่ได้เอฟยิ้มอยู่ในใจครับ เอฟยิ้มอยู่ในใจนะครับเอฟยิ้มในใจก็คือว่าเราประสบความสำเร็จผมเชื่อเหลือเกินว่า อีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ย ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะจากการสังเกตส่วนใหญ่ก็ ขึ้นเป็นดอกถั่วเมียครับขึ้นเป็นดอกถั่วเมียนี่คือ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมได้ใช้ ปุ๋ยคิวเพลนครับ วันนี้ก็ปบปะเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ